สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามของผมสุขุสุคนครับ เอาขยะนะพวกขวดพลาสติกก็อย่าขายเบิดเลยเด้อไรเด้อครับเด้อนำมาประดิษฐ์เป็นสื่อการเรียนการสอนให้ลูกให้หลานได้เบิ่งได้ชมครับเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ครับมื้อนี้ผมสิมาเสนอน้ำพุจากขวดน้ำนะคนจนนี่แหละครับสามแบบนะครับ แบบแรกก็คือแบบเสาหินสโตนครับ แบบที่สองกับแบบไม้ที่ครับนะแบบไม้ที่แบบที่สามก็คือแบบกาครับนะโอ้บ่แม่นครับ แบบบัวรดน้ำครับ โดยใช้พลังงานจากลูกโป่งก็คือลมนั่นแหละครับเอาเบิ้งแบบแรกก่อนครับนะผมจะเฮ็ดเป็นคลิปไปเด้อครับเด้อนะครับ เบิ้งเอาเชิญชมครับ แบบแรกน้ำพุแบบเสาหินสโตนครับ เอาเบิ้งครับนะนั่นครับ สวยงามครับพี่น้องครับนะเอาเบิ้งครับเบิ้งความสวยงามมากครับ เบิ้งครับบ้านนี้มี FC ทักมาว่ามันพุ่งออกได้โดนปันไดว่าสั้นนะครับ เอาเบิ้งครับ ให้เบิ้งจับเวลาไปนำเด้อครับเด้อนะครับระบบการทำงานก็คือเฮาเทน้ำไปน้ำมันก็สิมาดันอากาศในขวดนี่แหละครับขวดก็สิดันอากาศภายในขวดนี้มาดันอากาศภายในขวดใหญ่ขวดใหญ่ก็สิดันน้ำออกมานี่แหละครับโดนบ่ครับบ้านนี่นะครับ เบิ่งนะครับเด้อ FC ของผมทางสุรินทร์แหละครับ ว่าน้ำพุจากขวดน้ำมันโดนปันไดนะครับ เอาเบิ่งครับบ่มีการตัดต่อครับผมก็ตัดต่อบ่เป็นหรอกครับ <laughs> เอาเบิ่งครับ โดนบ่ครับ โดนบ่โดน มันขึ้นอยู่กับหยังครับ ขึ้นอยู่กับขนาดของขนาดขวดที่เขาบรรจุน้ำครับ อันนี้ผมใส่ขวดขนาดลิตรเครื่องครับ มันเลยโดนเลยครับนะคุณดูครับ <laughs> สุดยอดสวยงามครับ พี่น้องครับนะน้ำก็สิมาเก็บไว้อยู่หม้องนี้ครับน้ำที่ลดลงมา จากขวดใหญ่ก็สิมาเก็บอยู่ขวดน้อยนี่ครับนี่เห็นบ่ครับ นี่คือแบบน้ำพุแบบเสาหินสโตนเด้อครับเด้อ เอา ให้นำไปใช้นะครับ ให้ประดิษฐ์ ครูบาอาจารย์ก็ประดิษฐ์ให้ลูกให้หลานเบิ่ง ลูกนักเรียนเบิ่ง ผู้ปกครองหมู่นั่นแหละครับ เอา คลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมสุผู้สุคนเด้อครับเด้อ ให้กำลังใจแล้วก็ติดตามผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ